สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียง จากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับนิทานเรื่องในอ้อมกอดหิมาลัย ตอนเพียงคนพเนจร ตื่นขึ้นมากินข้าวเช้าตอนสายๆ แหม่มสองคนนั่งกินขนมปังอยู่ที่โต๊ะก่อนแล้ว มองกันไปมองกันมาอยู่สักพัก รู้สึกคุ้นเคยกันมากขึ้น ในที่สุดแกก็เริ่มชวนคุยก่อน ถามเราสองคนว่ามาจากไหน เป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่า เราก็นึกขำในใจ เพราะอันที่จริงก็ถูกคนทักว่าเป็นคนญี่ปุ่นมาตลอด นี่ก็เป็นความผิดของหยอง เพราะหน้าตาก็บอกยี่ห้ออย่างนั้น แต่ที่แปลกก็คือ แม้แต่เราเขาก็พลอยเหมาเอาว่าเป็นญี่ปุ่นไปด้วย แม่มสองคนนั้นแปลกใจที่รู้ว่าเป็นคนไทย เธอบอกว่าไม่เคยเห็นคนไทยมาเที่ยวแบบนี้ เราบอกว่าคนไทยก็อยากมาเที่ยวแบบนี้อยู่ และก็มีไม่น้อย ส่วนมากเป็นคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่รักการผจญภัยและการเดินทาง เพียงแต่ว่าคนหนุ่มสาวไม่ค่อยจะมีเงินมากัน ทำงานสิบปีเก็บค่าเครื่องบินก็ยังไม่ได้ ทั้งที่หัวใจอยากจะมาเหลือเกิน ส่วนคนที่เขาสามารถออกไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้ เขาก็คงไม่มาแบบนี้ เขากลัวความไม่แน่นอน กลัวความลำบาก แล้วก็ความสะดวกสบาย กลายเป็นความเคยชินอย่างใหม่ที่แก้ไม่หาย มันเกิดขึ้นทุกๆวันอย่างจำเจซ้ำซาก เหมือนเครื่องจักร เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ต้องจ่ายค่าตอบแทนราคาแพง โดยอิสรภาพและความกลัวมันแพงเกินไปสำหรับชีวิตคน หล่อนเอาเนยแข็งมาแบ่งให้เรากิน บอกว่าเอามาจากประเทศของตน เราจึงรู้ว่าเป็นคนฮอลันดา พอเริ่มคุยกันรู้สึกว่าอัธยาศัยอบอ้อมอารี เป็นนักศึกษาทั้งคู่ กลับจากนี้ไปยังต้องไปเรียนต่ออีก หล่อนแนะนำตัวเองว่าชื่อมายัน อีกคนหนึ่งชื่อยากๆ ซึ่งพอจะแนะนำเสร็จก็ลืมทันที เราพูดคุยแลกเปลี่ยนกันถึงเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ในบ้านเราและฮอลแลนด์ การเดินทางมักจะเป็นเพื่อนกันได้ไม่ยาก ด้วยคำทักทายเพียงสั้นๆ แล้วมิตรภาพก็เริ่มต้น อยู่เมื่ออยู่และจากเมื่อจาก สั้นยาวต่างกันไป บางครั้งก็ร่วงลับไปเร็วดั่งดอกแก้ว บางครั้งก็อดรนทนทานดั่งกล้วยไม้ และก็มีบางครั้งที่มิตรภาพนั้นยืนยานไปตราบชั่วนิรันดร์ บรรดาหนุ่มสาวซึ่งออกมาใช้ชีวิตเป็นนักเดินทางเหล่านี้ มีไม่น้อยที่อยากพบอยากเห็นอยากเข้าใจโลก แสวงหาและครุ่นคิดเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ บางก็รักธรรมชาติ รักการผจญภัย บางคนออกมาเพราะรู้สึกว่าบ้านเมืองของตนอึดอัด จนเกินกว่าที่จะทนอยู่ได้ เขาต้องการจะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่เป็นมนุษย์ ไม่ใช่ระเบียบเหมือนเครื่องจักร แต่ก็เหมือนกันอย่างหนึ่ง ที่ต่างใช้ชีวิตง่ายๆ และเป็นคนเหงา ก่อนจากกันหล่อนได้ให้แว่นกรองแสงอาทิตย์ไว้ เมื่อรู้ว่าเราไม่มี บอกว่ามันจำเป็นมาก เพราะหนทางต่อไปต้องเดินข้ามทุ่งหิมะตอนกลางวัน ซึ่งแสงสะท้อนเจิดจ้ามาก ถ้าไม่มีแว่นป้องกันตา อาจจะตาเสียได้ แถมยังจะยัดเยียดเสื้อหนาวให้อีก เมื่อเห็นเราสองคนไม่ค่อยมีเสื้อใส่อุ่นเท่าไหร่ แต่เรายืนกรานไม่รับ เพราะหนทางข้างหน้ายังหนาวเหน็บมาก เราเกรงว่าสองสาวอาจจะหนาวตายด้วยความอารี เราโบกมืออำลาเพียงชั่วคืนด้วยความรู้สึกอาลัยอาวรณ์ พร้อมทั้งกล่าวอวยพรให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ หล่อนล่องลงใต้ ลงสู่เขตที่ราบอันอบอุ่นเบื้องล่าง ส่วนเรายังคงตั้งเข็มปลาย เบี่ยงหน้าขึ้นเหนือ สู่ดินแดนแห่งหิมะและความหนาวเหน็บ